ตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่ง
นวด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 
นาโนแตกเยอะมากนาโนแตกสามเนี่ย
บัมไปเลยบัมไปเลยอย่าอย่าอย่าบัมไปเลยบัมไปเลยบัมไปเลย
มีคนเล่นฝั่งอันนี้ไหมเนี่ยฝั่งทางรถไฟอะพวกมันชอบเล่น
โลลงนี้โล
เซตกลางฟังเทลนะเซตกลางฟังเทลนะ
เฮ้ยอยู่พุ่มขวา
ความนะความนะ
ขึ้นไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรแล้ว
นวดนวดนวดตัวตัวตัวพื้นหน่อยตัวพื้นหน่อยนวดตัวพื้นไว้หน่อยให้นาโนแตกหน่อย
คุณทางรถไฟไปให้คุณทาง
ปืนมันไกลแค่ไหนวะไอ้เค้ก
ปืนสามปืนสาม
พอตัว
ให้รถยางก่อนได้
โอเค
ปืนสามสตาร์
ก่อนบ้านนวดรถยางก่อนได้นะ
รถยางก่อนได้นะ
รถยางครับ
ยางหลักขอสองยางหลักก่อน
หลังคาแดงหลังคาแดงอ่ะยางแตกสาม
ไปอยู่ไหนอะฟอส
แปลกรถจะพัง
ป้ายเขียวอ่ะหลังขาแดง
ไอ้ฟอสมันเก่าป้ายเขียวได้ป่ะฟอสเก่าป้ายเขียวได้ป่ะ
รู้แล้วรู้แล้วอยู่ไป
ไปไปเขียวไปเขียว
เฮ้ยรถพัง
รถเขาจะพังนะรถพังป้ายเขียวนะผู้หญิงรถเขาจะพังป้ายเขียวนะ
ปักอีพีได้ป่ะว่าตรงนี้ได้
เดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้
ตกแล้วตกหนึ่งตกหนึ่ง
นวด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 
ปักป้อง
ไอ้ยิงในตัวในไฟยิงตัวในไฟไอ้ลงสองแล้ว
ลงสองแล้วลงสองแล้ว
ลงเลยเซไฟ
ไฟเขาลงสองนะไฟเขาลงสองนะ
ไอ้เซเซฟอลงเลย
ลงแล้วลงแล้ว
กูปักแล้วกูปักแล้วกูปักแล้ว
บ้านฝั่งป้ายเขียวนะบ้านฝั่งป้ายเขียวนะ
กูนุชฟรีนวดให้หน่อย
ฟ้าลงเลยเซฟ้าลงเลย
โอ้ยกูเจ็บ
นวดนวดนวดในไฟเดี๋ยวนวดในไฟเดี๋ยว
ไปไปกลางไม้ไม้หน่อย
สวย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 
เซสองลงเลยเซสองลงเลยเซสองลงเลย
ปืนหลังปืนหลังเซตสองลงที่ไม่ใช่ปืนอ่ะเซตสองลง
ลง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 
บอสกูเปลี่ยนบอสนี่หว่า
ไปเดี๋ยวไม่จับไม่จับตัวรถใครใครได้ตบไม่ต้องทำบ้าน
ส่งมาได้ได้ส่งมาฝั่งฝั่งคุกฝั่งคุกฝั่งคุก
โดนทำกลางไฟนะกูโดนทำกลางไฟนะ
ถือปืนเลยถือปืนเลย
กลางไฟไม่ต้องกดบอลนะกลางไฟกดบอลนะ
ยิงตรงทางไว้ก่อนยิงตรงทางไว้ก่อนไปอีพียิงตรงทาง
ฝั่งอีพีหลังบ้านเราดิ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาไม่ทำบ้านไม่ทำบ้านถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
มาเปลี่ยนปืนได้ป่ะได้ส่งมาเปลี่ยนปืนได้ป่ะ
พี่ลิศโดนไหน
ตาหนึ่งปืนเขาตาหนึ่ง
พี่ลิศโดนไหนพี่ลิศ
ไอ้ชุบได้ว่าชุบได้ว่าผู้หญิงหัว
เพื่อนหน่อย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 
ชุบได้ชุบได้ยิงให้
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยตรงกลาง
โดนด้วยปั่นโดนด้วย
เพื่อน
ตบมาตบมันดิตรง
เพื่อน
เอ็มพีมาเอาศพหน่อยตรงเอ็มพีตรงป้ายเขียวมาถือศพหน่อยเร็วหนู
ไม่วางวาง อี พี ซ้ายมือหลังหน่อยได้ไหมซ้ายมือข้างหลังอ่ะจากบ้านเรา
ซ้ายมือมันปืนเขามันปืนเขามันปืนเขามาได้
วาง อี พี ซ้ายมือข้างหลังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
ตบมาตบมาตบมาตายเยอะตายเยอะนะเดี๋ยวไอ้พี่ดึงตบพี่
ไอพี่จับหลังนี่ป่ะทางทางสะพาน
เฮ้ยฝั่งฝั่งนะเขาเขาวนฟรีอ่ะเขาเขาวนฟรีอ่ะ
เข้ามาหลังบ้านนะเข้ามาหลังบ้านนะ
วางวาง อี พี ข้างหลังซ้ายมือหน่อยวาง อี พี
นะเว้ยต้องต้องแลกบ้านกักศพนะเว้ยฝั่งนะครูเขาเต็มเลย
แลกบ้านแลกบ้านแลกบ้านแลก
ต้องแลกบ้านกักศพนะเว้ย
ถือศพดันมา
เฮ้ยเขาเข้าไป
เปลี่ยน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 
ไอเทวดาไปบ้านเขาเทวดาไปบ้านเขา
ทะลุยีพีแดงมาเลยทะลุมาทะลุมา
ปืนต้องมาเล่นบ้านเขานะปืนมาเล่นบ้าน
ปืนปืนมาบ้านเขาหมดเลยปืน
รับตรงกลางด้วย
วินวินวินมาซ้ำตัวหลังดิวินมาซ้ำตัวหลังดิวินวินหลังวิน
ด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันเอามันเอาออกไปฝั่งบ้านเรา
ไม่ไม่ไอเทลไอเทลวางวาง อี พี หลังบ้านเขาหมดเลยวาง อี พี หลังบ้านเขาให้หมดเลย
ไฟเขาเยอะมึงยิงกลางไฟเพิ่มหน่อยได้ไหม
แตกเราแตกละคันนี้ไล่หน่อย
วาง อี พี หลังบ้านเขาให้หมดเลยหลังวาง อี พี วาง อี พี สวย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 วาง อี พี
แตกขวานะแตก
บอกแล้วบอกแล้ว
ไฟยิงไฟตรงกลางรับตรงกลางด้วย
มีตัวตกตรงมึงนะ
ผมผมยิงให้พี่ผมยิงให้เอ้ยผมผมชนให้
ไอ้ตรงกลางยิงให้หน่อยเพื่อนส้มตรงบ้านเรา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเพื่อน เล่นเล่นด้วยกันนะ
ทำใต้หน่อยพี่ไม่เริ่มมาทำใต้หน่อยตอนนั้นมันไม่กำลังใส่นาโนนะ มันกำลังใส่นาโน
ชุบบอลระวังชุบบอล
ยกนี้มาพี่ไป
ถือส้มถือ
ได้นะหลังบ้านออกได้นะหลังบ้านออกได้นะ
เป็นปืนเป็นปืน
เพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายไปเอาศพเพื่อนเลย
ขึ้นได้นะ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 
ไม่ได้ลุงอ่ะ
ไปทำไปปีให้เอาก่อน
ยิงไม่ได้ต้องเอาวงแดงว่ะเฮียกลับกลับให้กลางเลยกลับให้กลางเลยกลับให้กลางเลย
เฮ้ยมาศพหลังบ้านคนหนึ่งนี้เนี่ยใครใครมามาศพนี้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 
ฮัลโหลหัวแดง
เซฟพี่เอาศพหน่อยพี่เซฟเซฟศพว่างหนึ่งพี่
พี่พี่พี่เอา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 มาคุกมาเยอะผมหน่อยไหนวะศพ
หน่อย
กลับให้กลางหน่อยกลับให้กลางหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายในมือเขาหน่อยปอแตกแล้วปอแตกแล้วปอแตกแล้วขวา
เพื่อนเพื่อนตายในมือมันนะ
เขามาหลังบ้านเขามาหลังบ้านคนนึงเขามาหลังบ้านคนนึง
ไปนาโนหน่อยดิ
ไม่ต้องดันมั่วนะค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ
ค่อยๆเดินทีนี้ค่อยเดินทีนี้
ข้าหน่อยข้าหน่อย
ไอ้นาโนนาโนซ้ายแตกแล้วนะนาโน
รับตรงกลางด้วยอย่า
เปลี่ยนศพไปซ้ำได้นะเปลี่ยนศพไปซ้ำได้
รอรอรอพอรอพอรอไม่ต้องรีบพอไม่
เอาตัวบอกก่อนเอาตัวบอกก่อนเพื่อนเอา
สวยสวยเอาศพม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 า กลางไฟเขายืนเยอะเกินกลางไฟยืนเยอะเกินช่วยเล่นปืนหน่อยช่วยเล่นปืนหน่อย
ตายตายหมดเลยตายหมดเลย
หลังหลังหลังบ้านคนมาจุ่มหน่อยนะบ้าน
ดันมาดันมาไม่ดันบ้านไม่ดันบ้านดันมาดันมา
เขาจุ่มหลังมาเขาจุ่มหลังมาเขาจุ่มหลังมาเขาจุ่ม
ตายตายตายฟีหน่อยฟีหน่อยฟีหน่อย
ดันมาดันมา
เขาจะแตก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 
ช่วยพี่พี่พี่จุ่มได้หมดเลยหลังบ้านหลังบ้านมันแตกนะหลังบ้านมันแตกหลังบ้านมันแตกสวยมาก
ดันมา
หลังบ้านแตกหลังบ้านมันแตก
เฮ้ยหลังบ้าน
เฮ้ยเฮียนี่ชนไม่หยุดเลย
หลังบ้านมันระเบิดเลยนะ
บ้านแตกบ้านก็แตกบ้านก็แตกตื่นหมดตื่นหมด
สวยมากสวยมากพี่
เฮ้ย
ผมได้ป่ะก่อนกินผมได้ป่ะไอ้เหี้ยผมเออ
ตรงนี้ตรงนี้ฆ่าหน่อยตรงนี้ฆ่าหน่อยยิงให้ยิงให้ยิงให้ฆ่าหน่อย
แตกพี่
ถือต้มหน่อยถือต้มหน่อยถือต้มไปถือต้มไปถือต้มถือต้มเปลี่ยนปืนถือต้มเปลี่ยนปืนไปถือต้มเปลี่ยนปืนไปถือ
ล้มเค้กล้ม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 
ช่วยถือศพเป็นปืนหน่อยได้ป่ะ
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
กดให้กดให้กดให้
กูเองกูเอง
หลัง
โหลหลังไอ้วินไอ้วินหลังไอ้วินยิงรถไอ้วินไอ้วินหลังมึงไงเมาหลุดมันต้องใหม่
เค้กไม่ให้เค้ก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 ไปช่วยเพื่อนหน่อยล้ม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 
เฮ้ยปืนปืนบนรถไล่ปืนเขาหน่อยปืนบนรถไล่ปืนเขาเลย
หมดหมดหมด
ดิศพมาดิศพมาดิศพ
เป็นการ
ใครใครเมียศพ
ศพข้างหลังได้ไหมศพข้างหลังได้ไหมศพข้างหลังได้ไหมเพื่อน ข้างหลังไหมทำศพ
ปืนตรงไหนโดนบอกบอกได้ไหม
ต่อมาต่อมาเอา
ถือศพติดมือหน่อยดิ
ศพเฮ้ยมึงกลับมาถือศพหน่อยมึงกลับมาถือศพหน่อย
เฮ้ยฟังกูนะศพตรงกลางเยอะมากเพื่อนขอคนละไม้คนละมือได้ไหม
ศพหน่อยถือศพหน่อยกระจายศพหน่อย
ระวังชุบอระวังชุบอ
ยิงยิงตรงรถไฟหน่อยพี่
รถไฟมา
เดี๋ยวพุ่มเดี๋ยวพุ่ม
ไอ้เหี้ยเขาลี
ระยะหน่อยระวังชุบอปืนระยะหน่อย
มีมีเปี่ยวมีมีเปี่ยว
เล่นไม้เขียวเล่นไม้เขียวหน่อยเล่นไม้เขียวหน่อยเฮ้ยกลางกลางไฟไม่เล่นไม้เลย
ฟอนฟอนเล่น
อุ้มศพคนหนึ่งคนนึงอุ้มศพคนหนึ่งคนนึงเห็นเปล่า
ถือตบเปลี่ยนปืนถือตบเปลี่ยนปืน
กับกลางไฟนะเลี้ยงให้กูนะกูรับ
เลี้ยงเลี้ยงกูเลี้ยงให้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 
ไปเขียวหน่อยกลับมาไปเขียวหน่อยกลับมาไปเขียวหน่อย
คนเดียวหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินกับ
ผู้หญิงนะผู้หญิงด้วยทำผู้หญิงดิ
เราเพื่อนเราออก
ข้างหลังรถไฟนี้หลังหลัง
เล่นระยะเล่นระยะหน่อยเล่นระยะหน่อยตรงนี้เล่นระยะหน่อยเล่นระยะหน่อยเพื่อนเล่นระยะหน่อยปืนไกลปืนไกล
ให้พี่ให้
ไกลปืนไกลเล่นระยะหน่อย
เพื่อนอยู่หน้าคุกสามคนสี่คน
ได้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 กำลังไปกำลังไป
ตรงนี้ตรงนี้ขวามือเห็นป่ะตรงรางรถไฟตรงรางรถไฟขวามือ
เขาชุบอ๋อเขาชุบอ๋อพี่กิตตาเขาชุบอ๋อเกิดเกิดเกิด
ทางทางเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนทาง
ไม่ติด
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ไปบอกมาหน้าคุกหน่อยมาฝั่งหน้าคุกหน่อยมาฝั่งหน้าคุกหน่อยกดอยู่กดอยู่
ไอ้แทนไอ้แทนปล่อยศพไปเล่น
ขอแค่คนฆ่า
ไว้ยิงไว้ยิงไว้
ยิงดิยิงดิอย่าอย่าพี่ตอนหลังพี่ตอนพี่ตอน
ให้อยู่
พี่ตอสพี่ตอสปล่อยปล่อยศพเล่นหน่อยพี่ตอส
มีคนนึงมีคนเดินขึ้นมาหน่อย
ถ้าผมปล่อยยืนนะ
ถือตบเปลี่ยน
เนี่ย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 พี่ตอส
เขาวิ่งเขาวิ่ง
เพื่อนตายอยู่เพื่อนตายอยู่เพื่อนตายเพื่อนตาย
พี่ตอสพี่อยู่พี่ตอส
ได้ได้ได้
ยิงยิงไว้ได้ไหม
จับเยอะนะมันออกเยอะนะ
เฮ้ยไอ้จอนมันอยู่ศพ
อุ้ยเก่งไอ้เหี้ยแม่งเก่งเนาะ
เพื่อนหน่อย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 กดให้
ไอ้เหี้ย
เฮียมันเพื่อนไม่ติด
มันวิ่งมาหน้าคุก
เฮ้ยชุบชุบพี่ชากร
มานี่เลย
พี่ชากรไปชุบพี่ชากรเร็ว
แล้วไม่ติด
เขาปัดนาโนแล้วนะคุณเนี้ย
พี่ตอนยิงพี่ตอนตีตีไปตีไป
ๆหัวแตก
ศพตรงพี่ตอดออกมาหน่อยเอาศพตรงพี่ตอดออกมาหน่อยอย่าแย่งกันดิ
หน้าคุกหน้า
ไฟเกียร์นะไฟเกียร์นะไฟเกียร์
ค่อยเล่นค่อยเล่น
พอแล้วพี่หมด
พี่ตอสหน่อยดิพี่ตอสตาย
เบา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 
ถึงไม่ได้นะศพนะคุกมันอุ้มไม่ได้นะ
พี่ตอสหน่อย
เออจะชุบเรา
ใครมีศพกลับมากลางไฟได้ป่ะจะจะได้ไม่ต้องแบบว่าเรียกรวมทีเดียว
แล้วรถผมอยู่ไหนวะเฮียรถคันนั้นไม่ใช่รถเราได้ไงวะงงวะ
ไม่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 
รหารถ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 ใครไม่ทำอะไรหารถ
มีโหลมีศพบ้างตรงนี้ตรงนี้ตรง
ขอขอรถมาเฝ้าศพตรงหน้าคุกหน่อยเพราะว่ามันอุ้มไม่ได้
พี่เดพี่เดพี่เดตามมาพี่เดตาม
ขอรถมาเฝ้าศพให้หน่อยมาเฝ้าศพให้หน่อย
ตรงขวาเนี่ยขวาล่างนะเมาหน่อยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ศพเขาคนนึงตรงนี้นี่มาดิ
ต้องห่ออย่างเดียวมามาเฝ้าศพให้หน่อยหน้าคุกมันอุ้มไม่ได้เฝ้าศพให้หน่อย
ห่อมันอุ้มไม่ได้นะพี่ห่อ
อุ้มไม่ได้ครับ
อุ้มไม่ได้เหรอ
ใช่พี่ต้องเอารถชนออก
ต้องต้องกดห่อใช่ไหม
แม่งโอ้โหมันวิ่งไปหน้าคุกหมดเลยมันรู้เลยนี่หว่า
ไม่รู้มันจะตามไปหน้าคุกกัน
ที่ผมมันถือได้สองศพเนี่ย
เราเราจะไปลุมโรงพยาบาลนะพี่
ศพหนึ่งฟอส
ไอ้ไอ้สี่คนนี้ให้ไปดักโรงพยาบาลปะ
เราเราแบ่งคนอุ้มเนี่ย
รถกูไปด้วยดิรถกูหายกูไปด้วยดิ
ผมไม่อุ้มนะ
มีศพชัก
รถกูหาย
นมให้พี่ไหมเอ้ยไม่ใช่พูดพี่ครับ
ฟอส รถมึงไม่ตกตรงไหน
โทษครับโทษครับโทษครับ
เอ้ยเอาเนี่ยมีศพว่างศพ
หลงคันนี้ใช่ไหมเทล แล้วกูหาย
บอสบอส
ผมเห็นเหมือนใครไม่รู้ว่าแก๊งเราบอกว่าอะไรเมื่อเมื่อไหร่มึงจะแตกเมื่อไหร่มึงจะแตกเสียไม่ได้
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าฟังก่อนถ้าเกิดว่าห่อหน้าคุกมันได้ไหมครับถ้าห่อเราอุ้มได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่หน้าคุกอุ้มไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ตายนะ
ต้องห่อก่อนนะเพื่อน
เขาจะไปเกิดโรงพยาบาลครับ
นาโนกูไม่ลดเลยว่ะ
ไปดักโรงพยาบาลต้องดักนะเพราะหลายศพมาก
อย่างอย่างนี้มันเป็น gameplay ของเขาใช่ไหมสมมติว่าเขาจะตายแล้วเขาวิ่งไปอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมก็ตายแล้วอุ้มไม่ได้
มันมีห้าศพอ่ะ
หน้าคุกมีเจ็ดศพอ่ะแกต้องไปดักโรงพยาบาลนะเพราะมันเจ็ดศพเลยนะ
ได้ได้
นี่ห่อได้เลยวะเนี่ย
เฮ้ยมีมีคนเด้งไปเกิดแล้วคนนึงนะวะ
ห่อได้ห่อได้
ห่อได้เลย
ห่อเลยครับไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอไปส่งครับเดี๋ยวหมอไปส่ง
มาพี่
เข้าใจละเจ็ดศพนะเจ็ดศพ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
โอเค
อย่าพึ่งได้ป้าไม่มีรถนะ
แล้วห่อแล้ว
รถใครก็ได้
เอารถใครก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเผาเอาไปก่อน
เอ๊ะส่งข้าวหน่อยได้ไหม